ตอนนี้ เฮามาอู้เรื่องเกี่ยวกับ ข้อมูลตีตังสถานีพัฒนาที่ดินจังหวัดพะเยานำโดยท่านพิทโยธรไวยทยาวัฒน์ผู้อำนวยการสถานีพัฒนาที่ดินจังหวัดพะเยานะครับท่านก็ได้ส่งเจ้าหน้าที่ได้มาให้ข้อมูลวันนี้ผมได้มีการประชาสัมพันธ์ไปแล้วเบื้องต้นนะครับว่าวันนี้เราจะอู้กันเรื่องเกี่ยวกับ Zoning by AgriMap นะครับ Zoning by AgriMap เนี่ยชื่อเนี่ยบ่ค่อยคุ้นนะครับวันนี้เราได้รับเกียรติจาก2ท่านครับท่านแรกก็คือคุณณัฐพลใบยาเจ้าพนักงานการเกษตรปฏิบัติงานแห่งท่านหนึ่งนะครับท่านเป็นป้อหลวงบ้านป้อหลวงหมวกสาสางเป็นป้อหลวงบ้านตำบลจุนอำเภอจุนจังหวัดพะเยานะครับตอนนี้อยู่กับเราแล้วครับสวัสดีทั้งสองท่านครับ
ครับ สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ครับ ทราบว่า ป้อหลวงหมวกเนี่ยได้เป็นป้อหลวงแนบท้องด้วยปีนี้
ครับก็ได้แหนบทองไปปี63ครับ
ปี63เนาะ
ยกไม่ยกครับยังไม่ได้รับเตี้ย
เพราะว่าติดโควิดเนาะ
ติดโควิดครับ
ป้อหลวงไม่ได้ติดนะคือติดเหตุการณ์โควิดก็เลยไม่ได้ไปเนาะแต่ไม่ได้ติดโรคโควิดนะ
ปหลวง ครับผม ไม่ได้ติดครับ
<laughs> ครับเอาละครับผมว่าเรื่องนี้เนี่ยหลายคนสนใจนะครับฟังจื่อแล้วเนี่ยก็บอกปอคุ้นตัวใดนักนะครับทราบว่า
ครับ
เรื่องเกี่ยวกับ Zoning by AgriMap เนี่ยมันไป โครงการนี้มีคนร่วมโครงการนักติดตั้งภาคอีสาน
ครับ
ตั้งภาคใต้เนาะ
ภาคกลางครับ
ภาคกลางจะนักเนาะ
ครับ
ครับแล้วก็บ้านเฮาเนี่ยยังแบบพอฮู้จักกัน
ครับ
นะครับอยากจะให้คุณณัฐพลใบยาเนี่ยอู้ถึง Zoning by AgriMap เนี่ยมันคืออย่างครับ
ครับ โซนนิ่ง โครงการ Zoning by Green Map เนี่ยนะครับ ก็คือเป็น แผนที่แสดงความเหมาะสม สำหรับการปลูกพืชเศรษฐกิจของแต่ละจังหวัดนะครับเนาะ
ครับ
ของแต่ละจังหวัด เอายกตัวอย่างเช่นในจังหวัดพะเยาเนี่ยเน้นการปลูกข้าวนะครับเนาะเพราะว่าต้องดูความเหมาะสมในพื้นที่การปลูกข้าว
อืม
ก็จะมี แบ่งหลักเกณฑ์การปลูกข้าวเนี่ย เป็น4พื้นที่ พื้นที่ที่เหมาะสมที่สุดคือ S1 นะครับเนาะ นี่คือเหมาะสมการปลูกข้าวเขาจะสามารถไปเปลี่ยนไป ดัดแปลงอย่างในพืชในการพื้นที่ปลูกข้าวทันใด S2 คือเหมาะสมปานกลางก็ยังสามารถ ทำปลูกข้าวพืชเศรษฐกิจนี้ได้แต่ S3 หรือ N เนี่ย S3 เนี่ย ไม่เหมาะสมน้อยก็คือ บ่ค่อยสามารถปลูกอย่างได้มันผลผลิตอาจจะได้น้อยหรือบ่เท่าที่ทุนที่เขาลงไปนะครับนอกกับ N เนี่ยไม่เหมาะสมเลยเนี่ยก็คือโครงการโซนนิ่งเนี่ยนะครับก็คือว่าจะปรับเปลี่ยนพื้นที่
อืม
คือ ในการ ปลูกข้าวเนี่ยมันเหมาะพื้นที่แบบเหมาะสม S3 หรือ N เนี่ยสามารถปรับเปลี่ยนได้นะครับเนาะทางกระทรวงเกษตรเนี่ย และสหกรณ์เนี่ยให้ความสำคัญในการบริการจัดการ พื้นที่ที่ไม่เหมาะสมจากปัญหา ความไม่สอดคล้องระหว่างผลผลิตพืชเศรษฐกิจ ที่ผลิตได้กับราคามันบ่สอดคล้องกันมีปัญหาสินค้าตกต่ำเนี่ย แก้ปัญหาอย่างไรประกอบกับปัจจุบันเนี่ยมีการวิเคราะห์ข้อมูลนะครับแล้วก็สถานการณ์ผลิตว่าการดำเนินในพื้นที่เหมาะสมระดับต่างๆมากน้อยเพียงใด โดยวิเคราะห์ประกอบกับข้อมูลความต้องการของปริมาณการผลิตนะครับเนาะเขาก็เลยเป็นโครงการของ
ครับ
Zoning by Green Map คือปรับเปลี่ยนจากพื้นที่ที่ ไม่เหมาะสม ในการปลูกข้าวเนี่ยเขายกตัวอย่างเนี่ยคือว่าปลูกข้าวเพราะ หนึ่งพะเยาเป็นจังหวัดที่ส่งข้าวออกที่เยอะที่สุดแล้วผลผลิตเยอะ
อืม
นะครับเนาะแล้วก็ราคาก็อาจจะ บ่ได้สูงเร็วเหมือนนั้นนี่
ครับ
เขาก็จะมาดูพื้นที่ว่าเขาจะสามารถปลูกข้าวได้ไปต่อก็หรือว่าเขาอยากจะปรับเปลี่ยนเป็นพืชอื่นเพื่อลดพื้นที่การปลูกข้าวเนี่ยเนาะเป็นเกษตรผสมผสานไปเนาะครับเนาะ
เป็นว่าคือเข้าไปในพื้นที่
ครับ
ไปตรวจดูว่าพื้นที่แต่ละพื้นที่นั่น
ครับ
เป็นพื้นที่ระดับไหน
ครับผม
นะครับอยู่ในเกณฑ์ไหนถ้าหากว่าอยู่ในเกณฑ์ S3 นะครับหรือว่าตัว N เนี่ย
N ครับ
ก็คือเขาจะแนะนำให้มีการเปลี่ยน
ปรับเปลี่ยนดีกว่า
ปรับเปลี่ยนพืชในการปลูกให้เหมาะสมกับพื้นที่
ครับผม ครับ
เนาะเพราะว่าผมจากผมฟังมาเนี่ยก็คือทำให้เกษตรกรสามารถที่จะปลูกพืชที่เหมาะสม
ครับ ครับ
แล้วก็ทำให้มีคุณภาพมีประสิทธิภาพเต่าที่ลงทุนไป
ครับ ครับผม
นะครับ คือโครงการเนี่ยเขาตั้งมาเมื่อหรือยังครับ
ก็เมินละครับตัวนี้นะตั้งมาเมินละแต่ก็บ่ค่อยเป็นที่นิยมของทางภาคเหนือสักเท่าไหร่
ครับ
เนาะเพราะโดยสภาพพื้นที่ ของที่นาของภาคเหนือ
ครับ
อาจจะเปิ่นอาจจะมีตีน้อยอาจจะบ่กล้าเสี่ยงปรับเปลี่ยนไปเนี่ยก็กลัว เสียผลประโยชน์ในการปลูกข้าวปลูกหยังไปครับปรับเปลี่ยนแล้วมันต้องเสียพื้นที่ หรือว่าลดการปลูก อย่างเนี้ยครับ ก็ประมาณเนี่ย
ครับตอนนี้พะเยาเฮามีคนที่ร่วมโครงการนี้นักก็ครับ
ก็ตอนนี้ ทางเจ้าหน้าที่ก็ได้ ส่งเสริมแล้วก็ชี้แจงให้เจ้าบ้านที่เปิ้นสนใจอยากปรับเปลี่ยนในการปลูกข้าวก็มีพอสมควรครับ ก็มันก็จะมีปีเริ่มมาปี62นะครับเนาะก็จะมีคนเข้าร่วมเปลี่ยนมา ก็วันนี้ก็
มีตัวอย่างเนาะก็คือปอหลวงเนี่ยก็เป็นหนึ่ง
ครับ
ในผู้ที่ร่วมในโครงการนี้
ครับ
แหมสักกำหนึ่งเขาจะมาอู้กันว่ามาร่วมได้จะได
ครับ
นะครับอยากรู้ว่าโครงการเนี่ยมาเกี่ยวกับการพัฒนาที่ดินจะไดครับ
เกี่ยวคือพัฒนาที่ดินน่ะกับ Zoning by Green Map คือพัฒนาที่ดินน่ะคือเป็นงานโครงสร้าง
ครับ
งานปรับเปลี่ยนโครงสร้างคือ ปรับนาลักษณะที่หนึ่งคือ ทำคันนาแบบใหญ่ให้ ฐาน2 เมตร บนคันน่ะสามารถปลูกไม้ผลหรือพืช หรืออย่างปรับเปลี่ยนจากเข้าไปได้นะครับเนาะ ที่เป็นห้องว่าคณะทองคำนั่นน่ะ
ครับ
ที่ว่าสามารถปลูกอย่างปรับเปลี่ยนพืชที่ใช้ประโยชน์ได้ แล้วก็ปรับรูปแปลงนาลักษณะที่2ก็คือขุดร่องยกคันสูงตอนนี้ในร่องเราสามารถกักเก็บน้ำได้ใช้ฤดูแล้ง หรือว่าที่บ่สามารถมีน้ำไหลผ่านมาตลอดทั้งปีเราสามารถกักเก็บน้ำได้ใจแบบ ย่นระยะแบบบ่ให้มันแล้งนานเกินไปย่นระยะในการหน้าแล้งไปเราอาจจะมีตามต้นทุนเหลือน้อยสามารถเลี้ยงปลาในช่วงฤดูหนึ่งได้ เป็นผลผลิตเพิ่มมาในจุดนี้ได้ปรับเปลี่ยนนี่คือเป็นผสมผสานประมาณนี้นะครับ
ครับ อืมครับแล้วก็คนที่สนใจอยากจะร่วมโครงการนี้มันจะต้องเข้าร่วมโครงการจะได้ครับ
ครับ เข้าร่วมโครงการก็ <coughs> ก่อนอื่นคือถ้าอยู่ใกล้สถานีพัฒนาที่ดินเข้า walk in เข้ามาสอบถามรายละเอียดได้หรือว่าถ้าอยู่ต่างอำเภอ
อืม
ต่าง อำเภอหรือว่าต่างพื้นที่อย่างเนี้ยเข้ามา
ครับ
อู้กับเจ้าหน้าที่แต่ละอำเภอเพื่อจะมีเจ้าหน้าที่แต่ละอำเภออยู่ให้ความรู้ความ เข้าใจในเรื่องโครงการ Zoning by Green Map ของทางพัฒนาที่ดินเนี่ยว่าเปิ่นมีอย่างฮื้อพ่อง มีปรับเปลี่ยนอย่างพ่องจะได้ว่าหลักเกณฑ์ในการเข้าได้หลักเกณฑ์ต้นๆก็คือว่าต้องดูพื้นที่ของตัวเองว่าเหมาะสมเข้าหลักเกณฑ์ได้ก่อถ้าอยู่ใน S1 หรือ S2 เราจะบ่สามารถปรับเปลี่ยนให้ได้เพราะเป็นพื้นที่ที่เหมาะสมอยู่แล้วในการ
อืม
ปลูกข้าวหรือว่าผลผลิตนั้นๆ
S1 นี่คือเหมาะสมมาก
เหมาะสมมากเลยครับ
S2 คือเหมาะสมปานกลาง
ปานกลางก็
ก็คือตรงนี้เขาจะมาเปลี่ยนละ
เขาจะบ่เปลี่ยนแต่ S3
เหมาะสมน้อย
หรือ เหมาะสมน้อยแล้วก็ N เนี่ยคือว่าไม่เหมาะสมเลยเนี่ยเขาสามารถปรับเปลี่ยนให้ก็จะเป็นโครงสร้างเปลี่ยนให้
อืม
ไปจากที่เป็นนาเข้าเขาก็ขุดร่องยกคันขึ้นให้ปลูกไม้ผลเลี้ยงปลาเลี้ยงสัตว์ ทำให้เปลี่ยนไป หลังจากที่เขาปลูกข้าวบ่ค่อยได้ผลผลิตพื้นที่มันนี่จะปลูกข้าวบ่ค่อยได้ผลผลิตเราปรับเปลี่ยนไปปลูกไม้ผลไม้อย่างนี้
ครับ
มันอาจจะได้ผลผลิตดีกว่า
อืม
อาจจะได้ผลผลิตดีกว่าได้หลายทางมีหลากหลายบ่ได้เป็นพืชเชิงเดียวทั้งที่ปลูกเหมือน S1 เหมือนกันแต่ผลผลิตต่างกันเนี่ยเรามาเปลี่ยนเห็นบ่ดีกะ ก็ประมาณนี้นะครับ
ครับแล้วก็ผมเชื่อว่าหลายคนที่ฟังมาถึงตอนนี้ มีคำถามว่าการที่จะเข้าร่วมโครงการเนี่ยเสี่ยงตังก่อ
อ๋อการเข้าร่วมโครงการ Zoning by Green Map ของกรมพัฒนาที่ดินน่ะบ่มีเสียเงินสักบาทครับจะคือ
ฟรี
ฟรีทุก จนเริ่มจนจบเลย
โอ้โห
เริ่มจนจบคือว่าบ่มีการเสียเงินสักบาทพัฒนาที่ดิน ไปรวมออกแบบกับชาวบ้านว่าเอาขุดแบบไหนออกแบบให้ว่าเอาแบบนี้เนาะอันนี้
ครับ
เก็บน้ำตรงนี้ตรงนี้ออกแบบให้เอาจนชาวบ้านเปิ่นพอใจเนาะครับเนาะถึงจะลงมือขุดบ่ใช่ว่าอยู่ๆไปขุดเลยเขาต้องออกแบบให้เปิ่นก่อนว่าเอาแบบนี้เนาะครับเอาอย่างนี้เนาะครับ
ครับ อืม
ต้องแบ่ง
ต้องอู้กันจนเป็นตีพอใจแล้ว
พอใจแล้วถึงว่า
ถึงจะดำเนินการได้
ดำเนินการได้ไม่ใช่ว่าอยู่ๆเขาออกแบบเองไปขุดบ่ได้
ครับ ให้ต้องย้ำว่ามันต้องอยู่ในเกณฑ์ของ
เขา
S3 แล้วก็ N
หรือเอง แล้วก็มีเอกสารสิทธิ์ด้วยนะครับเนอะ
เต่าอัน อืม
เอกสารสิทธิ์เช่นโฉนดหรือสปก ได้หมดนส3อย่างได้แต่ถ้าเป็นอย่างอื่นเป็นเขตพื้นที่ป่าเป็นอย่างนี้บ่ได้แต่คทชยกเว้นคือคทชได้พื้นที่คทชได้
ครับ ครับ ครับเอาละครับตอนนี้เรามาอู้กับปหลวงผ่องตะกี้เราอู้ถึงโครงการ
ครับ
นะครับโครงการ Zoning by AgriMap
ครับ
นะครับตอนนี้ปหลวงเนี่ยก็เป็นหนึ่งในคนที่ร่วมโครงการตั้งแต่ปี62เนาะตั้งแต่ปี62ตอนนั้นปหลวงมาเข้าโครงการได้จะได้ครับ
ครับเดี๋ยวผมก็จะอธิบายเริ่มต้นนะครับเนาะ
ครับ
ซึ่งก่อโครงการนี้ที่ผมได้ ร่วมนะครับก็ได้ศึกษาดูงานมาหลายหลายที่ เดิมๆนั่นเป็นหมอดินเนาะเป็นผู้ใหญ่บ้านบ้านเสียหมู่ที่4นะครับตำบลจุนอำเภอจุนเนาะก็ได้
อืม
เป็นอบต.2 สมัยก็ได้ฮู้ปัญหาของชาวบ้านเนาะ ช่วย ประสานงานสะของกรมพัฒนาที่ดินเนาะสะขนาดเล็ก ได้พัฒนาให้พื้นที่ที่บ่ได้รับน้ำชลประทาน ก็ปัญหาของชาวบ้านจะได้ฮู้แก่นแท้ว่าพื้นที่ จะได้ที่เหมาะสมปรับเปลี่ยนเนาะก็จะได้ ไปชี้แจงให้ชาวบ้านตั้งแต่เริ่มต้นสะนะครับพื้นที่สบก.ทุกพื้นที่ จะต้องได้ของบจากกรมพัฒนาที่ดินจังหวัดพะเยาได้ขุดสะให้ชาวบ้าน
อืม
เกือบทุกหลังคาเรือนนะครับที่มีสบก.
ครับ ครับ
ก็เลยฮู้ปัญหาว่า ก่อนจะให้คนอื่นทำนั่นต้องทดสอบด้วยตนเอง
อืม
ไปศึกษาดูงานมาหลายที่
ครับ
ก็จะได้สรุป พื้นที่ของผมเนี่ย มันเป็นพื้นที่ที่เหมาะสมเอาเป็นแบบอย่าง
ครับ
ก็ได้ประสานทางหัวหน้ากรมพัฒนาที่ดินก็ได้งบมาปีที่แล้ว
อืม
ก็เรียกแบบได้เนาะ
ครับ
ก็เป็นขุดคันใหญ่นะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ ปลูกลำไยปลูกผักหวาน
ก่อนหน้านี้นี่คือปลูกอย่างครับ
ก่อนทำนาเฉยๆครับ
ทำนาอย่างเดียว
ทำนาอย่างเดียว
มาเพิ่มเติมเป็นมีลำไย
ครับมาเพิ่มเป็นคะน้าใหญ่
ครับ
ปลูกลำไยไปปีที่แล้ว
ครับ
ครับ ทำให้ จะทำให้มันมีรายได้เพิ่มขึ้นแห่งส่วนหนึ่งจากเข้าเขาก็ทำอย่างเดิม
อืม ครับ
ก็ย่อพื้นที่ลง
อืม
ก็เป็นคะน้าใหญ่เพิ่มขึ้นก็ได้พืชหลากหลายนะ
ตอนนั้นนี่เฮาที่ดินเฮานี่อยู่ระดับไหนครับ
ก็วิตขาดครับเกี่ยวกับน้ำก็บอกไก่เพียงพอเนาะ
อันแสดงว่าอยู่ระดับ N เนาะ
อยู่เอ็นครับ
คือบ่เหมาะสมเลย
เขาบ่เหมาะสม
เปิ่นก็แนะนำให้ ทำอย่างอื่นผสมผสานไปตัวเอง
ครับผมก็หันโครงการด้วยว่ามันได้ถ้าพืชเชิงเดียวในเฮาบ่สามารถจะแก้ปัญหาในครัวเรือนได้เนาะ
ครับ
ก็ปรับเปลี่ยนให้ มีลำไยจากขายลำไยเขาก็ขายข้าว
อืม
มีพืชแซมเป็นผักหวานเนาะ เป็นมะม่วงเป็นหยังก็ปลูกโดยขนาดได้ใหญ่ได้ครับก็เสริมรายได้ขึ้น
ครับ ครับอ๋อนี่คือตีมาตีไปเนาะ
ครับ
คือตอนแรกเนี่ยตอนแรกที่เขาเข้ามาเพราะว่าเขาเป็นหมอดินมาก่อน
ครับผม
เขาพอจะมีพื้นฐานความรู้ด้านของ เรื่องดินเรื่องการเกษตรพอสมควรแล้วเขาถึงเข้ามาได้ง่ายนักขึ้นนะครับตอนนี้รู้สึกว่าจากที่เขา ปรับเปลี่ยนมาเข้าโครงการนี่เป็นได้พองครับดีขึ้นกว่าครับ
ครับรู้สึกว่าดีขึ้นครับลำไยก็เริ่มติดหน่วย ติดโดยแล้ว
อืม
บางส่วนก็ปลูกไว้ปีก่อนเมื่อ กรมนาที่ดินได้ทำชะฮือก็ปลูกคันชะนะครับตีปลูกรุ่นก่อนก็ติดหน่วยหมดละ
ครับ ครับ
ก็จะได้ผลผลิตปีนี้ละ
ครับเดี๋ยววันนี้เขาเดี๋ยวแหมสักกำหนึ่งเขาจะมาเชิญชวนกันต่อว่าอยากจะเชิญชวนพี่น้องเกษตรกรนะครับได้ร่วมโครงการ Zoning by AgriMap นะครับซึ่งเป็นโครงการที่น่าสนใจแล้วก็บ่มีการบริการอย่างเลยบริการฟรีทุกอย่างเลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวช่วงหน้าเขาจะมาอู้ถึงหลักเกณฑ์ในการร่วมโครงการ Zoning by AgriMap แล้วก็เขาจะมาอู้เรื่องเกี่ยวกับวัตถุประสงค์ก็คือสิ่งที่พี่น้องเกษตรกรจะได้รับเมื่อร่วมโครงการนี้แล้วนะครับแล้วก็เดี๋ยวช่วงหน้ามาอู้กับปหลวงต่อว่าหลังจากที่เขาได้เข้าร่วมโครงการแล้วเขาได้ประโยชน์อะไรอย่างพ่องจากโครงการนี้ครับเดี๋ยวช่วงหน้านะครับ
อสมทเพื่อชุมชน ช่วง คุยข่าว คุยคน
ช่วงนี้เรามาอู้กันต่อนะครับเรากำลังอู้กับ คุณณัฐพลใบยาเจ้าพนักงานการเกษตรปฏิบัติงานจากสถานีพัฒนาที่ดินพะเยาด้วยการนำของท่านพิทโยธรไวยทยวัฒน์ผู้อำนวยการสถานีพัฒนาที่ดินพะเยาแล้วก็ป้อหลวงหมวกสาสางป้อหลวงหมู่4ตำบลจุนอำเภอจุนจังหวัดพะเยานะครับแล้วก็เป็นผู้ที่ร่วมโครงการ Zoning by AgriMap นะครับตอนนี้เรามาอู้กันต่อเนาะ
ครับผม
ตะกี้เราอู้ เกี่ยวกับความหมาย
ครับ
แล้วก็ทำความรู้จักกับ Zoning by AgriMap ว่าคืออย่าง
ครับ
แล้วก็การพัฒนาที่ดินเนี่ยมาเกี่ยวข้องกับโครงการนี้ได้จะใดนะครับแล้วก็ ได้อู้กับปหลวงว่าปหลวงเนี่ยได้เข้ามาร่วมโครงการได้จะใดนะครับช่วงนี้เรามาอู้ต่อว่าหลักเกณฑ์ ในการที่จะเข้าร่วมโครงการ Zoning by AgriMap เนี่ยมันมีหลักเกณฑ์จะใดครับ
ครับหลักเกณฑ์ในการเข้าร่วมโครงการ Zoning by Green Map ของ กรมพัฒนาที่ดินนี่ดีกว่านะครับนะก็คือว่าหนึ่งก็คือว่าต้องอยู่ในพื้นที่ที่ไม่เหมาะสมในการปลูกข้าวเนี่ยก็คือพื้นที่
ครับ
N หรือ S3 เนี่ยครับเหมาะสมน้อยเนี่ยคือว่า
อืม
พื้นที่พวกเนี้ยทางพัฒนาที่ดินเปิ่นจะเข้าไปปรับเปลี่ยนให้โดยเป็นโครงสร้าง เป็นอย่างให้นะครับเนาะแล้วก็เอกสารสิทธิ์ต้องมีมันจะเป็นพื้นที่ป่าหรือว่า
อืม
เป็นแบบทบ5ก็บ่ได้นะครับเนาะเป็นใบภาษีดอกหญ้าบ่ได้จะเป็นเอกสารสิทธิ์จะสปก โฉนดนส3แล้วก็ยกเว้นแฮมตีคือคทช.ได้จะมีงานของพัฒนาที่ดินเนี่ยไปสามารถลงไปได้นะครับเนาะ แล้วก็ หลักเกณฑ์ ที่สำคัญแท้ๆก็คือว่า เจ้าของพื้นที่น่ะ เปิ้นสนใจแต่ก็เปิ้นอยากปรับเปลี่ยนแต่ก็ อันนี้เรามาอู้กันทำกรรมว่าเราต้องเตรียมหยังเตรียมหยังแต่หลักๆก็คือว่าดูพื้นที่ที่เหมาะสมหรือบ่เหมาะสมในการปรับเปลี่ยนของเราก่อนแล้วก็เอกสารสิทธิ์ แล้วเอกสารสิทธิ์ของ เจ้าของพื้นที่กับทะเบียนบ้านเนี่ยนี่ก็คือว่าสามารถแนบมาแล้วก็มาอู้มาปรึกษา แล้วก็มาสมัครได้ครับ
ครับ
มาลงชื่อมาอย่างไว้
ครับ
แล้วเขาก็จะได้รวบรวมเป็น หลายๆแปลงบ่สามารถว่าปีนี้แปลงเดียวต้องรวบรวมกันเป็นหลายๆแปลง100กว่าแปลงเนี่ย100กว่าไร่เนี่ยประมาณเนี่ยก็คือว่าจะให้คุ้มกับเงินที่เขาขอไปที่มาทำให้
อืม ครับ
เนาะครับเนาะ
ครับก็อย่างที่บอกคือตะกี้ว่ามีหลายระดับ
ครับ
นะครับมี S1 S2 S3 แล้วก็มี N
ครับผม
นะครับ S1 S2 เนี่ย เวลาเราไปเจอเนี่ยแล้วก็มีเจ้าบ้านอยาก จะปรับเปลี่ยน จะได้ก็ครับตรงนี้ถ้าอยากปรับเปลี่ยน
ตรงนี้ฮะ
ตามหลักเกณฑ์นี่มาได้เนาะ
ตามหลักเกณฑ์นี่บ่ได้นะครับเนาะเพราะมันเป็นพื้นที่เหมาะสมในการปลูกพืชนั้นๆไปแล้วเราบ่สามารถไปปรับเปลี่ยนถ้าหนึ่งสมมุติเราไปปรับเปลี่ยนเสร็จแล้วปุ๊บ
ครับ อืม
เปิ้นกลับมาปลูกอย่างบ่ดีบ่งามเปิ้นก็จะมาโทษเราว่าพัฒนาที่ดินเนี่ยไปยะให้ เปิ้น แต่ผลผลิตบ่ได้อย่างได้
ครับ
พัฒนาที่ดินก็เลยต้องมีหลักเกณฑ์ในการคัดเลือก บุคคลที่ มีพื้นที่อยู่ S3 หรือ N เนี่ยที่สามารถปรับเปลี่ยนได้เพราะมันเนี่ย
อืม
เปลี่ยนจากพืชที่เปิ้นปลูกไปเนี่ยคือข้าวเนี่ยที่เปิ้นได้ผลผลิตบ่ค่อยดีเนี่ยครับเนาะก็คือมาเปลี่ยนเป็นพืชอย่างอื่นอาจจะได้ผลผลิตดีกว่าเดิมก็ได้เนาะ
ครับ
ครับ
มีก็ครับที่ว่าเข้า มาปรึกษาแล้วก็ให้เขาไปตรวจเนี่ยแล้วก็เป็นพอตรวจมาแล้วเป็น S1 ก็คือเหมาะสมมาก S2 คือเหมาะสมปานกลาง มีก็ครับ
มี ครับมีครับก็มีบ่ค่อยเยอะแต่ส่วนมากในของพะเยาเฮาเนี่ย
มีนักก็ ครับ
มันจะ เป็นแดงเถือกนะเพราะมันเป็นเขาเนาะภาคเหนือโซนภาคเหนือเนี่ยมันเป็นเขามันไม่ได้เหมือนภาคกลางหรือภาคอีสานที่เป็นลุ่มนั่นคือ
อืม
N1 S2 คือชัดเจนอยู่แล้ว
อ๋อ
นั่นแต่ของเขาจะติดเขาจะเป็นแบบ นาเป็นเบิกเอามาใหม่มาแบบตีนเขาอย่างเนี้ยแบบพื้นที่มันอยู่ลุ่มๆใกล้ๆเขาอ่ะมัน
ส่วนใหญ่ก็จะเป็น S3
S3 หรือ N เยอะ
เป็น N
เยอะอยู่
S3 นี่ก็คือเหมาะสมน้อย
ไม่เหมาะสมเลยS3 เหมาะสมน้อย
ครับ
แล้วก็ N ไม่เหมาะสมเลย
เหมาะสมเลย
ครับผม
ครับอันนี้คือหลักเกณฑ์เนาะ
ครับแต่ถ้า
เนาะ
S1 หรือ S2 เปิ้นอยากปรับเขาก็ต้องอธิบายให้เปิ้นเข้าใจว่ามันบ่สามารถที่จะไปเนี้ยให้เปิ้นได้เนาะครับเนาะถ้าเนี้ยมันก็คือผิดหลักเกณฑ์
ครับ
ครับ
ครับนี่เป็นหลักเกณฑ์เนาะ
ครับผม
แล้วก็คนที่ร่วมโครงการนี้แล้วเปิ้นจะได้อย่างพ้องครับ
ได้อย่างพ้องคือของทางพัฒนาที่ดินเนี่ยโซนหนึ่งก็คือจะเป็นโครงสร้างหลักๆเลยโครงสร้างคือ ก็ที่ได้เกินเหมือนข้าง เบรกแรกก็คือว่าโครงสร้างคือ แต่งคันนาให้ใหญ่ขึ้นเป็นคันนาคล้ายๆเป็นห้องกันคันนาทองคำคันนาใหญ่แล้วก็ขุดร่องขึ้นให้
อืม
ขุดร่องไว้กักเก็บน้ำแบบที่หนึ่งคือ ขึ้นคันนาใหญ่
อืม
แล้วแบบสองคือขุดร่องพร้อมขึ้นคันนา
ครับ ครับ
แบบสามนี่คือเหมือน บ่อดัก เหมือนแหล่งเก็บน้ำที่เป็น เขาห้องว่าเป็น
เป็นสระน้ำ
แหล่ง เป็นสระน้ำเล็กๆอ่ะ
อืม
รอบนาเขาอ่ะรอบนาเขาอ่ะเป็นแหล่งน้ำอ่ะเป็นหลุมเป็นหลุมเป็นหลุมกักเก็บไว้ตัวนี้แบบสามนี่จะบ่ค่อยบ้านเฮาจะบ่ค่อยมีคนนิยมเพราะมันใช้พื้นที่เยอะ
เป็นแหล่งน้ำเนาะ อ๋อ อันนี้คือเขาจะมีแบบให้เปิ้นเลือกเอง
มาก มีแบบให้อยู่สามแบบเลือกแล้วเราตกลงกันว่าเอาได้แบบไหนแบบไหนแล้วก็ต้องคิดออกมา
อืม ครับ
ครับ
อืมแล้วประโยชน์ที่คนร่วมโครงการจะได้รับ ที่เราเชิญชวนวันนี้ อย่างแรกคือเขาได้มีโอกาสได้ปรับเปลี่ยน
ปรับเปลี่ยน
พื้นที่ของเขา
ครับผม
ในแบบที่1แบบที่2แบบที่3
ครับ
ตามที่เขาเลือกนะครับแล้วก็เกษตรกรจะได้อย่างครับ
ครับ ได้คือก็ปรับเปลี่ยนพื้นที่ไปเสร็จแล้วปุ๊บก็ได้พืชที่หลากหลายปลูกพืชที่หลากหลายเลี้ยงสัตว์ เลี้ยงปลาเนี่ยประมาณเนี่ย
อืม
ทางปศุสัตว์ทางประมงเนี่ย
ครับ
เลี้ยงได้หมดเลยก็คือว่าปรับเปลี่ยนจากเขา ปลูกแค่ข้าวเชิงเดียวถ้าราคาตกเขาก็ได้อย่างละแต่ถ้าเขาในปรับเปลี่ยนโซนหนึ่งในจุดเนี่ย
อืม
ราคาข้าวบ่ดีเขายังได้ขายปลา
ครับ ครับ
ได้ขายสัตว์ที่เขาเลี้ยงได้ขายไม้ผลที่เขาปลูกบนคัน อย่างเช่นบนคันเขากว้าง2 เมตร เขาสามารถปลูกผักปลูกอย่างไว้กินเองก็ได้ลดค่าใช้จ่ายในครัวเรือนอีกต่างหาก
ครับ
ไม่ต้องได้ไปซื้อกาด นะแล้วก็ทางพัฒนาที่ดินก็จะมีสนับสนุนเรื่องปุ๋ยหมัก
อืม
น้ำหมักสารเร่ง ซุปเปอร์พอดอต่างๆ
ครับ
ที่พัฒนาที่ดินเพิ่นแจกก็จะไปสาธิตเป็นองค์ความรู้ให้ตัวเองบ่ใจว่าเนี่ยโครงสร้างเราจะละเลยแล้วก็จะมี การติดตามผลประเมินผลว่าขาดเหลืออย่างห้องอยากได้คำแนะนำอย่างก็ปลูกแล้วมันยังบ่ค่อยดีก็จะปรับจะใดเนี่ยแล้วก็ต้องเอาดินมาตรวจตัวว่าคุณภาพดินของเขาเป็นจังไดขาดอะหยัง ถ้าขาดแบบอินทรีย์วัตถุในดินก็ทางพัฒนาดินก็อาจจะสนับสนุนเรื่องปุ๋ยพืชสดเมล็ดพันธุ์ปอเทืองเข้าไป
อืม
ไปเสริมให้เปิ้นปลูกบนคันก็ได้ใน พื้นที่ที่เขายังเหลืออยู่ก็ได้นะครับ
ครับครับเอาละครับตอนนี้เรามาถึงป้อหลวงหมวกสาสาง เนาะ เปิ้นร่วมโครงการมาตั้งแต่ปี62นะครับเดี๋ยวตะกี้ได้อู้ไปน้อยแล้วว่าได้ประโยชน์อย่างจากโครงการนี้นะครับอยากจะฮู้ว่าหลังจากที่ป้อหลวงเข้ามาร่วมโครงการแล้วได้อะหยังจากโครงการนี้แล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงเป็นประโยชน์จะได้พองครับ
ก็ ประโยชน์ที่ร่วมโครงการกรมพัฒนาที่ดินนะครับ ซึ่งก็นาที่บ่เหมาะสมนะครับ เนื่องจากน้ำบ่อยู่แล้ว ผมก็ได้ปรับเปลี่ยนเป็นขนาดใหญ่2 เมตรเนาะ ก็ได้ปลูกลำไยประมาณ200ต้น นะครับพื้นที่ประมาณ12ไร่ ก็ได้ลำไย200ต้น ซึ่งก็มี ปีที่แล้วทางกรมนาดินเปิ่นจ่าย ลำไยเนาะ
ครับ
สปก.เปิ่นจ่ายป้อน้ำหอมเนาะแล้วก็มีเกี่ยวกับผักหวาน ทุเรียนนะครับ
ครับ
แต่ทุเรียนนี่บ่เหมาะสมจะไปปลูกครับเพราะว่าเป็นที่ร้อนจัด
อืม
น้ำบ่เพียงพอนะครับตายนะครับ บ่เหมาะสมไปปลูกจุดที่แห้งแล้ง ขาดน้ำบ่ได้นะครับ ซึ่งก็ประโยชน์ลำไยนี่โอ้ลำไยนี่ดีครับเพราะว่าทนแล้ง ป้าน้ำหอมก็ทนแล้งอยู่ ผักหวานนะครับ3พืชที่ผมลงไป ก็เริ่มจะดีมากครับ
ครับ
ส่วนนี้คือประโยชน์ที่ทำ
ครับจากการได้อู้กับปะหลวงก่อนหน้านี้ว่าพื้นที่ปะหลวงเนี่ยหลังจากมีการไปตรวจมีการประเมิน อยู่ระดับ N
ครับ
ระดับ N คือบ่เหมาะสมเลยตอนนั้นปะหลวงปลูกเข้าเป็นได้พงครับตอนที่เข้ามาได้ปรับเปลี่ยนเป็นแบบนี้
เขาจอนครับผมมีเมล็ดไหนครับ
จนคือเมล็ดมันบ่เต็ม
ครับน้ำบ่เพียงพอ
อืม
เพราะมีสระที่เล็กนะครับบ่เพียงพอได้การทำนานะครับ
ครับ อืม ครับในช่วงท้ายนี้อยากให้ปอหลวงได้เชิญชวนพี่น้องที่กำลังลังเลว่าอยากจะร่วมโครงการแต่ลังเลอยู่ว่ามันจะดีก็จ้า โครงการโซนนิ่งบาย AgriMap เนี่ยมันดีก็ครับ
ครับผมว่า ส่วนที่นาเหมาะสมเนาะที่ว่านาที่ น้ำวิทย์ขาดที่สูงน้ำเหมาะสมสามารถปรับเปลี่ยนอย่างผมได้
อืม
แต่นาอยู่ที่ลุ่มที่น้ำดีแล้ว ก็บ่จำเป็นนะครับ
ครับ
แล้วแต่พื้นที่ อยากจะเชิญชวนให้กับพ่อแม่พี่น้องได้ตรวจไร่นาของท่าน ความเหมาะสมบ่เหมาะสมนะครับอยู่ดุลพินิจของเจ้าของนา
ครับ
เวลากรมพัฒนาที่ดินไปปรับพื้นที่ต่ำ เกิดมีปัญหาให้ก็ไปโทษกรมพัฒนาที่ดินว่า ปรับไปเลยเนาะบ่เหมาะสมแล้วก็ ปรับโดยเจ้าของบ่เต็มใจนะครับ
ครับ
อยากจะให้ ไปตรวจพื้นแปลงนาของท่าน ส่วนไหนที่เหมาะสมที่สูงที่ต่ำนะครับให้คิดดีๆเนาะ ส่วนที่ดีอยู่แล้วก็ปลูกนาต่อไป ส่วนที่พื้นที่สูงก็สามารถปรับเปลี่ยนได้เพราะว่า ยุคปัจจุบันนี้ถ้าเราปลูกพืชเชิงเดียวนะครับสามารถที่หล่อเลี้ยงครอบครัวได้รายได้ก็มีรายเดียวตลอดปีนี่คือปัญหาของเกษตรกรครับ
อืมครับแล้วก็คุณณัฐพลใบยาเจ้าพนักงานการเกษตรปฏิบัติงานครับในช่วงท้ายมีอย่างจะเพิ่มเติมครับ
ก็ โครงการ Zoning by Green Map เนี่ยเป็นโครงการที่ดีนะครับ
ครับ
ก็ทางพัฒนาที่ดินเปิ่น จัดทำจัดสร้างจัดโครงสร้างให้ฟรีตลอดงานหมดเนาะวัตถุประสงค์เพื่อช่วยเหลือเกษตรกรในการทำโครงสร้างเนี่ยปรับพื้นที่อย่างเนี้ย คือเกษตรกรเนี่ยไม่ต้องเสียเงินอะไรอย่างสักบาทนะครับเนาะ คือ เพื่อให้ปรับเปลี่ยนให้เป็นเกษตรผสมผสานเนี่ยให้เพิ่มรายได้อย่างรายได้ของเกษตรกรน่ะลดรายจ่ายนะครับไม่ใช่ว่าแค่งานโครงสร้างก็เหมือนว่าเขาไปส่งเสริม
ครับ
เนี่ยปุ๋ยหมักน้ำหมักใช้เองมันจะลดค่าใช้จ่ายในครัวเรือนแล้วก็สุดท้ายเนี่ยผมก็จะขอฝากตามพ่อแม่พี่น้องนะครับเนาะสถานีพัฒนาที่ดินพะเยาเฮาเนี่ยมันจะมีแค่งาน Zoning by Green Map ที่ผมอู้ในวันนี้ก็คือเป็นหนึ่ง ใน100โครงการก็ที่
ครับ
เปิ่นที่ผมมาแนะนำให้พ่อแม่พี่น้องให้ได้ฮู้ได้ว่าพัฒนาที่ดินเปิ่นมีโครงการดีๆเนอะแต่ถ้าอยากฮู้ว่ามีอย่างเยอะมีโครงการอย่างปะล่ำที่เหมาะสมกับตัวเฮาหรือว่าพื้นที่ของเฮาก็ ถ้าอยู่ในอำเภอเมืองก็ walk in เข้ามาในสถานีพัฒนาที่ดินพะเยาก็ได้มาสอบถามไม่ว่าเรื่องปอเทืองเรื่องหญ้าแฝกสารเร่ง โดโรไมแล้วก็ บอจิ๋วเนี่ยเนาะสามารถมาขอคำปรึกษาได้นะครับเนอะ เจ้าหน้าที่มี ให้คำปรึกษาตลอดในวันราชการนะครับเนอะวันหยุดจะบ่มีให้
ครับแนะนำหน่อยหนึ่งว่าเวลาจะเดินทางไปที่สถานีเนี่ยเขาจะไปจะได้ครับ
ไป
สะดวกที่สุด
สะดวกที่สุดถ้าไปเป็นทางไปมันนะครับ
ครับ
ก็เข้าทางปะแดงเนาะสี่แยกไอ้โรงพยาบาลราม
แยกประแดง อืม
โรงพยาบาลรามแล้วก็
ตรงไปเลยเนาะ
เข้า ตรงไปตั้งศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวเอ๊ะเขาจะจำง่ายชาวบ้านมันจะจำง่ายตรงไปศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวตรงจะเลยศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวไปแหม
ครับ ครับ ครับ
เคยอยู่เป็นหน่วยงานสุดท้ายอยู่ขวามือหั่นนะโดดเดี่ยวอยู่หั่นนะ
อยู่เยื้องๆกับกกต
กกต.ครับ
เยื้องๆกับทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
ครับผมครับ
ครับเบอร์โทร 054 411 091
ครับผม
054 411 091
ครับใช่แล้วครับเบอร์นี้ครับโทรปรึกษาได้ครับ
ครับ
เนาะว่าจะต้องการ เนี่ยปรึกษาเรื่องอย่างเกี่ยวกับพัฒนาที่ดินนะครับเนาะ
ครับ
ครับ
ก็ทุกวันอังคารนะครับเขาก็จะมีการอู้กันเรื่องเกี่ยวกับสถานีพัฒนาที่ดิน
ครับ
ของพะเยา
ครับ
นะครับด้วยการนำของท่านพิทโยธรไวยทยวัฒน์ผู้อำนวยการสถานีพัฒนาที่ดินพะเยานะครับป้าหลวงมีอย่างเพิ่มเติมสักหน่อยก็ ช่วงท้ายสุดเลย
นี่ก็
ทั้งสองท่าน
ครับผมก็อยากจะพาเกษตรกรเนาะในพื้นที่จังหวัดพะเยานะครับ ซึ่งก็จังหวัดพะเยามีหมอดินทุกหมู่บ้าน ถ้าติดต่อกรมพัฒน์บ่ได้ก็ติดต่อหมอดินพื้นที่
อืม
มีทุกบ้านนะครับบ้านละ1คน
ครับ
สามารถประสานงานให้กรมพัฒนาที่ดินของท่านได้ทุกคนนะครับในจังหวัดพะเยานะครับ
ครับ เห็นสักหน่อยก็ครับ
โอเค
บ่มีอย่างนั้นเนาะ
เอาบ่มีอย่างนะครับ
<laughs> ครับเดี๋ยวถ้ามีอย่างนี้ติดต่อที่สถานีพัฒนาที่ดินพะเยาได้เลย
ก็ ครับติดต่อที่สถานีพัฒนาที่ดินพะเยาได้ครับแล้วก็ แต่ละอำเภอเนี่ยถ้ามาบ่ได้ในสถานีพัฒนาก็จะมีหมอดินหมู่บ้านอย่างที่ปหลวงเปิ้นว่าละแล้วก็เจ้าหน้าที่เปิ้นก็จะออกพื้นที่เกือบทุกวันอยู่แล้วครับ
ครับ ครับ
ก็สามารถปะเปิ้นได้ก็ถามสอบถามเปิ้นได้ว่ามีโครงการดีๆอย่างแต่ทางพัฒนาที่ดินถ้ามีโครงการดีๆก็จะฝากตั้งหมอดิน หมู่บ้านหมอดินอำเภอหมอดินตำบลเนี่ยเปิ้นไปกระจายข่าวให้ลูกบ้านให้อย่างเปิ้นได้ยินเนาะก็พยายามฟังที่เปิ้นอันนี้น้อยนะครับเนาะที่เปิ้นบอกเปิ้นกล่าวเนาะ
ครับครับวันนี้ต้องขอขอบคุณ
ครับ
คุณณัฐพลใบยาเจ้าพนักงานการเกษตรปฏิบัติงานจากสถานีพัฒนาที่ดินพะเยาแล้วก็ขอบคุณปอหลวงหมวกสาสางปอหลวงหมู่4ตำบลจุนอำเภอจุนจังหวัดพะเยาที่มาร่วมรายการในวันนี้นะครับวันนี้เราทั้ง3คนต้องลาไปก่อนนะครับแล้วก็พบกันในโอกาสต่อไปครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม